สวัสดีครับทุกคน สถานการณ์ในแคมป์ปีศาจแดงก็ยังคงร้อนไม่หยุด โดยเฉพาะเรื่องของกุนซือรูเบนอโมริม ที่ตอนนี้เจอแรงกดดันมหาศาล หลังจากผลงานย่ำแย่ในฤดูกาลนี้ ซึ่งทั้งเจมี่คาราเกอร์ และเวย์นรูนี่ต่างเห็นพ้องกันว่า ถึงเวลาที่แมนยูต้องตัดสินใจเด็ดขาดเกี่ยวกับอนาคตของเขา มาดูกันว่าเกิดอะไรขึ้น และทำไมทุกอย่างถึงมาถึงจุดนี้ ฤดูกาลที่แล้ว แมนยูจบด้วยอันดับ สิบห้า ในพรีเมียร์ลีก โดยผลงานชนะ สิบเอ็ด เสมอ เก้า แพ้ สิบแปด ซึ่งเป็นอันดับต่ำสุดในประวัติศาสตร์สโมสร และยังไปถึงรอบชิงยูโรปาลีก แต่ก็แพ้สเปอร์ หนึ่งศูนย์ ทำให้ชัวร์ตั๋วยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก ฤดูกาลนี้สถานการณ์ก็ยังไม่ดีขึ้น หลังผ่านไป หก นัดในพรีเมียร์ลีก ทีมอยู่อันดับ สิบสี่ ชนะแค่ สอง นัด มี เจ็ด คะแนน และตกรอบคาราบาวคัพอย่างน่าอดสู ด้วยหนึ่งมือของกริมสบี้ทาวน์ทีมจากลีกทู ทั้งๆที่อโมริม ที่เข้ามาด้วยชื่อเสียงกระฉ่อนจากสปอร์ติ้งลิสบอนที่พาทีมคว้าแชมป์ลีกโปรตุเกสสองสมัย ดูเหมือนจะไม่สามารถปลุกยูไนเต็ดให้กลับมาได้เลย เจมี่คาราเกอร์ อดีตกองหลังลิเวอร์พูลออกมาพูดในรายการ Monday Night Football ทาง Sky Sport ว่า มันเป็นหายนะทั้งสำหรับแมนยูและตัวอโมริมเอง สิ่งที่เขาทำที่สปอร์ติ้งยอดเยี่ยมมาก เขาดูเหมือนกุนซือดาวรุ่งคนต่อไป แต่การนำระบบของเขามาใช้ที่ยูไนเต็ด ผมว่ามันไม่เข้ากับประเพณีของสโมสรเลย การตัดสินใจเรื่องกุนซือยิ่งเร็วยิ่งดี มันเป็นหายนะสำหรับสโมสร และตัวกุนซือ เราแค่รอสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ แม้จะไม่มีใครอยากเห็นคนตกงาน แต่ของเขาควรจบเร็วที่สุด คาราเกอร์ ที่เป็นแฟนลิเวอร์พูลอาจจะพูดในมุมคู่แข่ง แต่คำพูดของเขาก็สะท้อนความรู้สึกของหลายๆคน ด้านเวย์นรูนี่ตำนานแมนยู ที่ระวังคำพูดเพราะมีลูกชายสองคนในอะคาเดมี่ของสโมสร ก็ออกมาพูดในรายการ The Wayne Rooney Show หลังเกมแพ้เบรนท์ฟอร์ด สามหนึ่ง ว่า ผมไม่รู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้น ผมเคยลองเป็นกุนซือแล้วมันไม่ work ผมเข้าใจ อโมริมอายุเท่าผม เป็นกุนซือหนุ่ม และผมแน่ใจว่าเขายังมีอนาคตที่ยิ่งใหญ่ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นที่แมนยูตอนนี้ มันไม่ใช่แมนยู ผมหวังว่าเขาจะพลิกสถานการณ์ได้ แต่ถ้าถามว่าผมเชื่อไหม จากทุกอย่างที่เห็น ผมไม่มีศรัทธาเลย ผมไม่เห็นอะไรที่ทำให้มั่นใจ ต้องมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ไม่ว่ากุนซือ นักเตะหรืออะไรก็ตาม เพื่อพาแมนยูกลับมา คำพูดของรูนี่หนักแน่นและเจ็บปวดสำหรับแฟนๆ เพราะมาจากคนที่รักสโมสรจริง ๆ นัดต่อไปกับซันเดอร์แลนด์ ทีมที่เพิ่งเลื่อนชั้น แต่ฟอร์มดีอยู่อันดับ ห้า ในวันเสาร์ จะเป็นเกมชี้ชะตาของอโมริม ถ้าไม่ชนะด้วยช่วงพักเบรกทีมชาติ สอง สัปดาห์ที่ตามมา อาจใช้เวลานี้หาตัวแทน ตามรายงานจาก Manchester Evening News และ Football Transfers มีข่าวว่าสโมสรมีลิสต์ตัวแทน สาม คน ได้แก่กาเรต เซาเกต โอลิเวอร์ กลาสเนอร์ จากคริสตัลพาเลซและอันโดนี อิราโอลาจากบอร์นมัธ โดยกลาสเนอร์ถูกมองว่าเหมาะสมที่สุด เพราะพาพาเลซไร้พ่ายในลีกฤดูกาลนี้ แถมใช้ระบบ back four ที่เข้ากับนักเตะยูไนเต็ดมากกว่าตัวเลือกอื่นอีก การปลดอโมริมตอนนี้จะมีค่าชดเชยราว สิบสอง ล้านปอนด์ ถ้าทำก่อน หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า ซึ่งเป็นวันครบรอบ หนึ่ง ปีของเขาในตำแหน่ง ส่วนประเด็นไทเรลมาลาเซีย แบ็กซ้ายที่ถูกลืมของยูไนเต็ด เขาโชว์ความฟิตผ่านการซ้อมเดี่ยวที่ Trafford เอฟ ซี และโพสต์ลง Instagram แสดงว่าเขาพร้อมลงเล่นถ้าอโมริมเรียกใช้ แต่ด้วยระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง ของอโมริม ที่ใช้วิงแบ็กทำให้มาลาเซียที่บาดเจ็บนานจนแฟนบอลลืม และพลาด เจ็ดสิบ นัดในยุคเทนฮาก ยังไม่ได้ลงตัวจริงหรือแม้แต่นั่งสำรองในลีกฤดูกาลนี้ การย้ายทีมแบบยืมตัวก็ล่มไปทำให้เขาต้องรอถึงมกราคม สองพันยี่สิบหก เพื่อโอกาสย้ายทีมหรือได้กลับมาลงสนาม ดูเหมือนว่าโอกาสลงเล่นจะยังยากถ้าอโมริมยังคุมทีมอยู่ สถานการณ์ตอนนี้ตึงเครียดสุดๆครับ อโมริมที่เคยถูกมองว่าเป็นกุนซืออนาคตไกล ตอนนี้ดูเหมือนกำลังเสียความมั่นใจจากทั้งแฟนบอลและนักเตะ เกมกับซันเดอร์แลนด์จะเป็นตัวตัดสินว่าเขาจะได้ไปต่อ หรือต้องจบลงในนัดนี้ กรณีนี้ทำเอาแฟนบอลหลายคนเป็นไบโพล่า เพราะใจหนึ่งก็อยากให้สโมสรปลดอโมริม แต่อีกใจหนึ่งก็อยากให้ทีมชนะ แต่ถ้าชนะอโมริมก็รอด เอาเป็นว่าแฟนแมนยูช่วยกันส่งกำลังใจให้ทีมผ่านช่วงมืดมนนี้ไปได้ ถ้าชอบข่าวอัปเดตแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ แชร์ และติดตามช่องของเราด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ